ที่จริงการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ยากหรอก ให้เรานึกทุกวัน แต่ว่าโอ้เรานี่มีบุญมากเนอะ แต่มาเกิดอยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนา ในยุคที่ยังมีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องมีความสุขในปัจจุบัน หยุดอบายไปสวรรค์ ไปนิพพานได้ เนี่ยเรานึก ง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะ นึกทุกวันที่เรื่องอื่นเรายังนึกได้เลย ที่เรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเราเนี่ย ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงความสุข ที่แท้จริงภายในถึงที่พึ่งที่ระลึก ที่แท้จริงด้วยเนี่ย เรากลับไม่ค่อยจะนึกกัน เนี่ยเราให้ความสำคัญตรงนี้น้อยไป ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวของเรา โดยตรง ตั้งแต่เกิดมาเราก็แสวงหา บางสิ่งนี่แหละแต่เราไม่รู้เราแสวงหาอะไร ถ้าได้มาศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราแสวงหานี่คือพระรัตนตรัยในตัวเท่านั้น นี่เป็นเรื่องที่ สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ และการนึกถึงองค์พระภายใน ไม่ยาก ให้เราสวดมนต์ไหว้พระ บ่อยๆเนี่ย ดูท่านให้จำไม่ได้แล้วเวลาเราหลับตาเราต้องตัดใจให้เป็นนะจ๊ะ ถ้าตัดใจ หรือคลายความผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของไม่ได้แล้วก็อย่าไปหวังเลย ว่าเราจะนึกถึงองค์พระในตัวได้ เราต้องตัดใจให้ได้ อย่างน้อยในช่วงที่ เรากำลังจะหลับตาเจริญสมาธิภาวนา นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องตัดใจ ตัดไปเลย ตัดใจมันตายจากงั้น แล้วเราก็ ค่อยๆนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น ไม่ช้าหรอกเดี๋ยวเราก็ จะค่อยๆ เห็นท่านลอยๆลางๆขึ้นมา แล้วไม่ช้าก็จะชัดใสกระจ่างเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกาย ที่เรื่องอื่นเรายังนึกได้บ่อยๆเรื่องนี้นี่ เรากลับ ไม่ค่อยจะนึกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดผิดคิดใหม่ได้ คิดใหม่ต้องคิดให้ถูก คือคิดถึงเรื่องพระรัตนตรัยโดยเฉพาะคิดบ่อยๆก็จะคิดได้ คิดได้คิดง่ายแล้วก็ทำได้ด้วย ต้องคิดง่ายๆ ทำง่ายๆแล้วก็ทำให้ได้ก็แค่นั้นเองนะจ๊ะ